โอเคก็ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PES สองพันสิบเจ็ด EXTRA นะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาสอนวิธีลงอัปเดต วี หนึ่ง หกจุดสอง อัปเดต วี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นอัปเดตเพิ่มเติมจาก Final Option File วี สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอัปเดตใบหน้าเพิ่มเติม Uniface เพิ่ม อัปเดตการย้ายตัวล่าสุด แล้วก็แก้ไขเพิ่มรอยสัก เพิ่มใบหน้าโค้ดอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามา มาดูวิธีการลงนะครับ โอเคเมื่อคืนนอนดึกนิดนึง อาจพูดตะกุกตะกักไปบ้างนะครับโอเคอันดับแรกให้เราไปดาวน์โหลดอัปเดต วี หนึ่ง มานะครับตัวอัปเดต วี หนึ่ง มาจากนั้นคลิกขวา เลือก Extract Here นะครับแตกไฟล์ จากนั้นรอแป๊บนึงนะครับรอให้มันแตกไฟล์ขนาดไฟล์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณแปดร้อยกว่าเมกะไบต์นะครับเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับหลักๆก็จะเป็นการย้ายตัว สำหรับใครที่เล่นเซฟเก่าบางที ไอ ดี มันจะไม่ตรงนะครับ นักเตะมันอาจจะเพี้ยนนะครับแนะนำก็เล่นเซฟใหม่ไปเลย หรือ ถ้าใครไม่อยากเล่นเซฟใหม่ก็เล่นเซฟเก่าได้ครับแค่ ไอ ดี มันเพี้ยนชื่อเพี้ยนบางตัวแค่นั้นเองนะครับ เป็นบางตัว โอเครอแป๊บนึง เรียบร้อยนะครับก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับหลังจากนั้น เปิดเข้าไป ก็จะเจอโฟลเดอร์นี้ครับ ลากมาเก็บไว้ก่อนจากนั้นคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับเปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้ม โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เปิดเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ ให้มันขึ้นประมาณนี้นะครับจากนั้น Ctrl A จากนั้นลากเลยครับลากมาวาง ลากมาวางในนี้เลยนะครับ วางเลยนะไม่วาง แอดวางไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างในมันอัปเดตอะไรบ้างนะ โอเคจะเพิ่ม mod นะครับเป็น mod ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มเติมนะครับ อังกฤษก็จะเพิ่ม ลูกฟุตบอลนะครับ วางไว้เวลาลงแข่ง แล้วก็ mod เอมิเรต เอฟ เอ คัพนะครับซุปเปอร์โคปาอิตาลีนะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับซุปเปอร์โคปา สเปนนะครับฟุตบอล ซุปเปอร์คัพสเปน โอเค ตัวนี้ก็จะเพิ่มมุมมองใหม่ของแอนฟิลด์นะครับ มุมมองภายนอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ป้าย ป้ายพรีเมียร์ลีก ประจำสโมสรนะครับก็จะรันตามทีมให้เลย นะ ประมาณนี้ครับ ในนี้ก็จะมี ตัว fix นะครับเพราะบางคนโหลดแล้วมีปัญหานะครับแอดก็จะใส่ตัว fix เข้าไปให้ แล้วก็จะเป็นอัปเดตนะครับ fix อัปเดต วี หนึ่ง โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะฮะ โอเคหลังจาก ที่เราวางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่ dpfilelist นะครับตัวยัดไฟล์นะ เปิดเข้าไปจากนั้นเปลี่ยนเป็น no dir นะครับ แล้วเรียงตามนี้เลย เรียงลงมาเลย ไอตัว fix ตัว fix ตัวนี้นะครับจะอยู่ข้างล่าง ตัว tattoo นะครับ อยู่ข้างล่างตัว tattoo นะ ไอ mod โควิดตัวนี้บางคน แอดไม่ได้ใส่ไปให้นะครับแต่ถ้าอยากได้ก็
Exclusivo Brian
ยังไงก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ
G B Play now.
ถ้า ต้องการกันมากๆเดี๋ยวแอดก็จะทำสอน นะฮะ โอเค คร่าวๆก็เรียงประมาณนี้นะครับพอมาถึงสิบสี่ปุ๊บก็เป็น ตัว sponsor room ตัวนี้นะครับจากนั้นก็เป็น โรนัลโดจูเนียร์ ถ้าใครไม่เล่นก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับโรนัลโดจูเนียร์ แล้วก็เป็นสิบห้า สิบหกก็ถึงจะเป็น fix อัปเดต วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Tattoo Fix โอเค จากนั้นกด ยัดไฟล์ไป แล้วก็แล้วก็นะครับ มากดยัด edit ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดยัด edit ตัวนี้ด้วยนะครับ กดไปเลยนะกดแล้วก็กดตกลงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกัน สำหรับใครที่จะเริ่มลงใหม่นะครับ เดี๋ยวรออีก อีกสักพักนะครับเดี๋ยวแอดจะทำ จะทำรวม แล้วมาลงให้ทีเดียวเลยจะได้ไม่งงนะครับแต่ แต่มันจะไม่มี Stadium Server นะครับ Stadium Server ก็คือ จะไม่มีในอัปเดตรวมนะครับเพราะไฟล์มันขนาดใหญ่ ใช้พื้นที่อัปเดต พื้นที่อัปไฟล์เยอะมากนะครับ ก็จะทำแค่ อ่าอย่างสมมุติเราเริ่มลงเราก็จะลงเป็น หกจุดศูนย์ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง fix จากนั้นมาลงตัว หกจุดสอง Full Patch เลยนะครับก็จะจบเลยก็จะลงสั้น นะครับเพราะคนหันมาเล่น patch Pro ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ inbox เข้ามาถามกัน เยอะมากนะครับคนที่จะเริ่มลงใหม่ซึ่ง ซึ่งโดยปกติอ่ะ คือ patch จริงๆอ่ะ ฤดูกาลหนึ่งอ่ะมันอัปเดตแค่ สามครั้งเต็มที่อ่ะอย่างสมมุติช่องหนึ่งทำขายเนี่ยจะอัปเดตประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับแต่แอด แอดอัปเดตเยอะมากนะฮะและอัปเดตแต่ละทีไฟล์ใหญ่มาก มันก็เลย มันก็เลยมี พื้นที่ที่จะอัพไฟล์เนี่ยมันไม่พอมันก็ต้องลบตัวเก่าออกนะครับตัวเก่าที่มัน ไม่ต้องลงอ่ะแอดก็จะลบออกแล้วบางคนไปดาวน์โหลดในนั้นมันก็จะไม่เจอไฟล์ก็จะทักเข้ามาถามกัน ก็หลังจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะเคลียร์ เคลียร์ไฟล์อัพเคลียร์เคลียร์ไฟล์ออกให้หมดนะครับเพื่อมีพื้นที่อัปเดตนะครับ ใครที่มี Stadium Server แล้วเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาสอนวิธี วิธีลง วิธีลบแล้วก็ลงตัวใหม่ถ้าจะลงตัวใหม่นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า Stadium Server มันหนักเครื่อง ลบทิ้งก็ได้นะครับส่วนตัวใหม่ที่จะอัปเดตให้ก็คือมันจะไม่มี Stadium Server แต่อนาคตข้างหน้าแอดอาจจะ อาจจะทำให้เป็นลีกอ่ะอย่างสมมติจะเล่นลีกอังกฤษก็อ่ะพรีเมียร์ลีก Stadium ของพรีเมียร์ลีก อย่างจะเล่น ลีกเอิง ซิเลเอ ลาลิก้าอะไรประมาณนี้อาจจะทำแยกย่อยไปให้แต่ต้องดู ต้องดูพื้นที่อัพไฟล์ก่อนว่าพอไหมนะครับ พอแอดเป็นช่องฟรีนะครับไม่มีรายได้เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เลย ก็เลยจะไปเสียเป็นรายเดือนสมัครมันก็ไม่ได้นะครับ โอเค ยาวไปหน่อยนะ แต่ก็ให้รับรู้ไว้นะครับว่าถ้าสมมุติใคร คิดว่าเอ้ยอยากเล่นแพทนี้เดี๋ยวรอสักพักนะครับผมจะ ผมจะทำคลิปรวมเลยว่าต้องลง หกจุดศูนย์ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง ฟิก แล้วตัว หกจุดสอง อัปเดตล่าสุดไปเลยทีเดียวนะครับ ก็จะง่าย นะ โอเคเราไปดูกันว่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นใบหน้า เป็นหน้านักเตะเพิ่มเติมขึ้นมา อ่ะลูนาสั้นนะครับเพิ่มหน้ามาด้วยนะ หลักๆก็จะเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับตัว ตัวที่เพิ่มเข้ามาเป็นตัวใหม่ตัวอะไรเงี้ยอย่างลิเวอร์พูลนี่ก็ เอาอัปเดตตัวนี้นี่เอาใจแฟนลิเวอร์พูลมากนะครับ หลักๆนี่จะเป็นหน้าเด็กลิเวอร์พูลหมดเลยนะครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ ก็จะมีครบทุกตัวนะลิเวอร์พูลถ้าถ้าแอดจำไม่ผิดนะ อัปเดตหน้าครบทุกตัวนะครับไม่มีหน้าการ์ตูนเลยนะสำหรับลิเวอร์พูล นิวเตียโก้นะครับเวอร์ชันหัวโล้นอเล็กซานโด เทนอเล็ก เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ชื่อยาวมาก หน้าใหม่นะครับ คาบัก มหาเทพยังหน้าเดิมอยู่นะครับ เนโควิลเลียมก็มานะครับ ดิโก้โชต้านะครับ คาร์เลเฮอร์ใช่ไหมผมอ่านถูกนะประมาณนี้นะหน้าใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ แมนซิ แมนซิมีหรือเปล่า น่าจะมีนะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไล่ๆดูเดี๋ยว เอาจริงๆใบหน้าที่อัปเดตมันแอดก็ทำไอ้นี่ list ไว้นะแต่จำไม่ได้เยอะมากประมาณ สี่สิบกว่าหน้านะสามสิบสี่สิบกว่าหน้า จำไม่หมดนะครับ โอเคแล้วก็ อัปเดต mini face ใหม่นะครับ ก็จะมีทีมหลักๆนะครับอย่างอาร์เซนอล ก็ประมาณนี้เลยนะครับอาร์เซนอล มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ มาแล้ว mini face พร้อมนะฮะ ลูนาซัน ประตูดาวรุ่งก็มีนะครับ เชลซี โอเค มีดิงวอเตอร์นะครับมัน แอดอัปเดตไม่ทันนะล่าสุดน่าจะได้ข่าวว่าย้ายออกไปแล้วนะครับหรือยืมตัวหรืออะไรนี่แหละแต่ไม่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวยังไงอาจจะแพ็คไฟล์ใหม่ให้นะครับอาจจะย้ายดิงวอเตอร์ออกนะ ลิเวอร์พูล ใหม่หมดนะครับแหม อันนี้อะไรลิดลิดวิลเลียมป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้นาธานฟิลิปใช่ไหม เบนวูดเบิร์น ไวนาลดุมเนโควิลเลียมนะ อาร์ติโจนชากิลี่โกเมส คาลาเฮอร์มีหมดนะครับ ทีมใหญ่ๆนี่หน้านักเตะน่าจะครบนะครับ ไอ้ mini face นักเตะรวมถึงหน้าด้วยน่าจะครบ ติดเคอิต้า โอลิกี โชต้า มิลเนอร์เฮนเดอร์สัน เดวิด นี่ก็ตัวใหม่นะครับหน้าก็มีนะ โอเค หลักๆคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะ ก็จะมีอัปเดตโค้ดนะครับ เพิ่มเติมทูเคิลมาอยู่ เชลซีอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ปารีสก็จะเป็นโปเชตติโน่นะประมาณนี้ โอเคก็สำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม คลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง สวัสดีนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้า